รายการ Gossip Moms เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Gossip Moms
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Gossip Mom
รายการนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปคุยกันเรื่องของครอบครัวดูได้กันทั้งบ้านเลย
เรื่องลูกเรื่องความสวยความงามทุกๆอย่าง
แล้ววันนี้เป้ยเป็นเรื่องที่เราต้องคุย หลายๆคนต้องของซีเรียสมากเพราะหลายๆคนเคยได้ยินมาว่านมแม่ดีที่สุด
เรื่อง ฉันคนหนึ่งเห็นด้วย
ดีที่สุดดียังไงแล้วบางคนบอกโหไม่มีนมให้ลูกเลยเดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำดีๆกัน
อืม โอเคจ้ะ
เดี๋ยววันนี้ไฮไลท์ของรายการเราจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
จู้
พอท้อง 20 อาทิตย์มีน้ำนมหมดทุกคนเลยไม่ออกก็ไม่ผิดปกติ
บอกว่าเอานมตัวเองชงใส่แล้วจะทำให้สามีอยู่ในโอวาท
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นจริงหรือ ใส่ไก่เอ็กเอ็กเอ็ก ถ้าได้พริกอีกนิดนึงนะมันใช่เป้ยเลยอ่ะ
ต้องเผ็ดคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมีอาหารอะไรที่ทานแล้วเรียกน้ำนมบ้างมีอะไรบ้างเป้ย
เขาเอาหัวปลีเนี่ยมาแทนเส้นผัดไทย
อ๋อเหรอ
อร่อย
ช่วงคุณแม่ขอเมาส์ เอาละค่ะในช่วงแรกของรายการวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆนะคะเป็นแบบโหเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเราทั้งสองคนในเรื่องของนมแม่เลยวันนี้สวัสดีเลยนะคะ
เออ ค่ะ เกลียดมากสวัสดีค่
สวัสดี
ขอต้อนรับ
ะ
ค่ะ
มีนาสมสมัย
สวัสดีค่
ค่ะ
นะคะเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญทางด้านนมแม่ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญพิเศษเลยด้วย
ะ อือหือ
ก่อนอื่นต้องถามเลยเราได้ยินแบบว่าโอ้โหหลายๆคนบอกนมแม่เนี่ยดีที่สุดดียังไงคะพี่
อ่า
อย่างน้อยที่สุดไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเนาะเปิดมาใช้ได้เลยสะอาดบืริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะไม่มีปนเปื้อนเนาะ
อ่าฮะอ ม
ใช่ไหมคะ
แล้วก็กลั่นมาจากใจกลั่นมาจากหัวใจของเรานะ
โอ้
นี่ใช่
เวลาเราให้นมนะเรารู้เลยนะว่า
ใช่
เรามีความสุขขนาดไหนแล้วลูกเราเวลาถูกเรากอดแล้วก็กินนมจากเราเนี่ยโอ้โหมันมีความสุขสุดๆเนาะ
ค่ะ
และอย่างนี้น้ำนมเนี่ยเขาบอกว่า น้ำนมแม่โดยเฉพาะแรกคลอดเนี่ยจะมีสารอาหารและมีภูมิต้านทานสูงมากอันนี้จริงไหมคะ
อ่า
อืม
พี่
คือจริงๆร่างกายของเรามันพิเศษมากๆเลยนะคะมันมี
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ซ้ำใครแม่คนนั้นกับลูกคนนั้นก็จะเปลี่ยนให้เหมาะกันฉะนั้น
อืม
ค่ะ
นมของแม่ในวันแรกๆก็จะสำหรับลูกที่เกิดในวันนั้นแหละเพราะว่า
อืม
บางอย่างเนี่ยลูกยังไม่มีน้ำย่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะย่อยไม่ได้ถ้ากินนมอย่างอื่นแต่กินนมแม่คนนี้เนี่ย
อืม
มีน้ำย่อยพิเศษเตรียมมาพร้อมกับน้ำนมเลยกินไปย่อยไป
โอ้ย
เออ
ธรรมชาติมันพิเศษมาก
เนาะ
ใช่
จริงๆเนาะ
อย่างนั้นเล
จริงๆค่ะตอนที่ว่า
ย
ครั้งแรกที่เห็นที่แบบตอนที่เขาคลอดออกมาแล้วเราเอาเข้าเต้าอ่ะ
เนาะ
แล้วเขาก็
เขาดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ดูดเป็นนะแบบ ประทับใจอ่ะดีใจอ่ะ
น้ำตาจะไหลอ่ะพูดแล้ว
จริงๆนะคะ
โอ้
จริงไหมคะที่คนเพิ่งคลอดจะมีน้ำนมเยอะทุกคน
เออจริงๆไม่น่าจะเยอะทุกคนละค่ะอาจจะมีทีละนิดทีละหน่อยเนาะจริงเนี่ยร่างกายเราผลิตมาเพื่อค่อยเป็นค่อยไปไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วู่วามค่ะมาทีละน้อยก่อน
คือนี่คนเนี่ยชอบเข้าใจอย่างนี้เนี่ยจะมองว่าทุกคน
อืม
อืม
หวังว่าเมื่อแม่คลอดลูกออกมาไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติหรือคลอดผ่าคลอดจะต้องมีน้ำนมแบบถล่มทลาย
ค่ะ อ่า
พอเห็นนมหยดมาหยดสองหยด
อืม โอ้ลืมนึกไปว่าลูกมาตัวเล็กๆเนาะไม่ได้มาตัวบึ้ม
อ๋อ
เออ
เลยใช่ไหมคะฉะนั้นกระเพาะลูกเนี่ยจริงๆอยู่ข้างในไม่ต้องกลืนไม่ต้องเคี้ยวฉะนั้น
ค่ะ
อือฮะ
มันฟีบก็กินได้ทีละน้อยต้องค่อยๆ
อืม ค่ะ
อืม
พองก่อนฉะนั้นน้ำนมแม่วันแรกๆก็เลยมี
อ๋อ
น้อย
นิดหน่อยๆให้กินทีละ2 ซีซี3ซีซีเท่านั้นพอ
ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะพี่คะว่าโอ้ฉันเป็นคนที่นมน้อยมากหรือโอ้ยอย่างนี้ถือว่านมเยอะ
เออ
มันมี
อันไหนคือมาตรฐาน
ตัวที่จะบอกว่ามีน้ำนมหรือไม่มีน้ำนมก็คือว่าลูกกินแล้วหลับได้เนี่ยใช้ได้แล้ว
อ
อ
ลูกกินอิ่
ืม
ืม
มก็จะนอนหลับก็จะถ่ายได้ฉี่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แค่นี้จบแต่ทีนี้ปริมาณที่มันมีเยอะไปน้อยไปอะไรที่เราคิดไปเองเนี่ยว่านมต้องคัดนมต้องหยดเนี่ย
อ่ะ อ่า อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าจินตนาการที่สร้างสมกันมาระดับหนึ่งเนาะเพื่อจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องมีอย่างนี้ถึงจะมีนมเยอะ
อ๋ อ
อืม
แต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีมาเท่าๆกันหมดละค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า น้ำนมของเราเนี่ยเป็นคนน้ำนมน้อยหรือน้ำนมมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีตัววัดอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
อ่าใช่ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยน้ำนมเนี่ยจะมาพอๆกันหมดเลยค่ะพอท้อง20อาทิตย์มีน้ำนมหมดทุกคนเลยเนาะแต่จะออกมาให้เห็นหรือไม่เห็นไม่ให้เห็นนี่แล้วแต่ซึ่งออกมาไม่ผิดปกติไม่ออกก็ไม่ผิดปกติได้หมด
อืม อ๋อเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
อ
แต่ทีนี้
ืม
สิ่งที่อยู่ในเต้าเรามันมองไม่เห็นหรอกนะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีอาการเดาอาการที่เราจะเดาก็คือว่าเฮ้ยมันตึงไม่ตึงแน่นไม่แน่นหยดไม่หยดอย่างเงี้ยซึ่งตัวนั้นก็ไม่ได้บอกความจริงเลยนะว่าเรามีหรือไม่มีมันบอกแค่ว่าโอ้โหมันล้นมากไปแล้วมันแน่นไปแล้ว
อ่า อ่า
ตอนช่วงแรกๆที่คลอดลูกอะค่ะแบบ
อืม
ปั๊มอะค่ะปั๊มยังไงก็แบบว่าก็ยังได้น้อยได้ออนนึงแบบ
อืม
ทั้งสองข้างอย่างเงี้ยออนหนึ่งสองออนก็กังวลแบบก็ปรึกษานี่นาทำไงเอออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคือหาทุกอย่างบำรุงหมดไม่ว่าจะเป็นแบบสมุนไพรหรืออะไรก็ตามแต่แล้วพอมาหลังๆได้แบบอยู่ไฟ
อืม อ่า
ก็รู้สึกว่าน้ำนมแบบกลับมาแบบเท่าตัวหนึ่งอะค่ะ
เออ มันช่วยจริงไหมคะ
อืม
อ่าฮะ
พี่
จริงๆมันก็จะมีส่วนช่วยเยอะนะคะจริงๆศาสตร์แผนไทยของเราเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แจ๋วแหววเลยเนาะมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เยอะความร้อนของไอน้ำมัน
อืม อ๋
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้เลือดลมดีใช่ไหมแล้ว
อ อ่าอ่า
แล้วเราได้พักผ่อนด้วยใช่ไหม
ก็มีเหงื่อออกเราได้พักผ่อนแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรที่มีอยู่
เนอะ
ค่ะ
ในนั้นด้วยที่มันจะเป็น
อืม
ตัวช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนผิวเราเป็นตัวเปิดรูขุมขนให้อะไรต่ออะไรมันดีขึ้นอะไรอย่าง
อืม อืม
จริงๆเป้ย
อ่ะ
เงี้ยค่ะ
ว่าการหมั่นเอาเข้าเต้าบ่อยๆแล้วก็ปั๊ม
ปั๊มสม่ำเสมอ
มันก็ช่วยนะมันช่วยกระตุ้นนะในความรู้สึกขอ่งเป้ยอะค่ะ
ใช ใช่อือฮึ
ทีนี้มีคำถามหนึ่งที่น่ะโดนถามเยอะมากลูกร้องกินตลอดเลยไม่อิ่มนมไม่พอใช่ไหม
อืม
อ
โอ้
ื
ฉั
ม
ใช่ไหม
นพอเอะอะลูกเราเอาไปเข้าเต้าเอาไปเข้าเต้า
แล้วบางคนเด็กบางคนกลายเป็น
มัน
overfeed คือกินเยอะไป
เออ
คือเด็กคงบอกว่าทำไมแม่หาทางออกกับหนูหนูบอกว่าอุ้มหน่อยแม่ก็เอานมยัดปากหนูบอกว่าอาบน้ำให้หนูหน่อยแม่เอานมยัดปากอะไรประมาณอย่าง
เอา
ต้องสังเกตยังไงอะคะ
นี้ คือจริงๆถ้าเราอยู่ใกล้ๆลูกเราจะสังเกตได้นะว่าเวลาที่ลูกนึกถึงเรื่องกินเนี่ย
ค่ะ อืม
ลิ้นกับปากมันจะยุบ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเวลาที่เขา
อืม
ร้องไห้แบบว่าเหนื่อยๆหรือว่าอยากให้อุ้มก็จะไปอื้ออาอาระบิดตัวเวลาที่
อ๋อ
ร้องไห้แล้วง่วงนอนก็คือตาตามจะแดงๆอะค่ะแล้วร้องแบบหลับตาไม่อะไรเงี้ยแต่เวลาหิวเนี่ยทั้งปากทั้งมือมันจะมีแรงมันก็แบบ
อ๋อ มันเป็น
action เยอะแยะ
drive ของเขาที่แบบฉันหิวฉันจะกินอะไรอย่างนี้
ใช่ อือฮึคือมันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่แบบต้องสังเกต
อืม ต้องสังเกต
ค่ะแล้วกลับ
เอาล่ะ
อือฮึ
มาช่วงหน้าเนาะเราจะมาคุยกันเรื่อง
ใช่
ทำยังไงลูกไม่ดูดเต้า
โอ้
อืม
หลายๆคนเจอปัญหานี้เหมือนกัน้นะคะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
โอ ค่ะ ฉันเนี่ยคุยกับคุณสามีไว้
อือฮึ
เรื่องการสต็อกนมค่ะ
แต่ไม่ต้องสต็อกเป็น3ตู้4ตู้นะคะ
สามตู้นั่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยว
สามตู้สี่ตู้นี่เคืองนะคะ
ช่วง คุณแม่ขอเมาส์
ค่ะหลายๆคนต้องเจอปัญหาเรื่องนี้ปัญหาคือลูกไม่ยอมเข้าเต้า
ทำไมคะ
อืม
เออคือไปเจอนมขวดปุ๊บไปกับนมขวด
เออ อ่า
กินอย่างนี้ปัญหานี้ยังไง
ใช่ จริงๆไม่ใช่หรอกเพราะว่า ยังไงไงลูกก็อยากอยู่กับแม่กอดทุกครั้งเขามีความสุขทุกครั้ง
อืมความ
ค่ะ
แต่ทีนี้
อบอุ่น
แม่กอดเขายังไงเท่านั้นแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาแม่มือใหม่แม่ก็จะกลัวเนาะเวลากอดก็จะแบบว่าเอาให้
กลัวหล่น
แน่นหนาหน่อย
กด
อ่า
ไม่อย่างนั้น
แน่นไป
กดให้แน่นเต็มที่เลยนะคะลูกก็มีความรู้สึกว่าทำไมแม่รัดฉันแน่นจังฉันจะตายไหมเนี่ยหายใจออกไหมใช่ไหม
แม่รัดผมแน่นไปหน่อยครับ
อ๋อ
จะบอกไม่ได้
ใช่ไหมแล้วทำไงลูกก็แบบเนี้ย
เออดิ้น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 อ๋อเออใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ อาการอย่างนี้เลยแบบหนูหายใจไม่ออก
เออ เหมือนไม่เอา
แพททำละสิ
เออ
ค่ะ
เออจริงๆตอนน้องแพทมีปัญหาคือเหมือนกับเขาพยายามจะดูดนมแล้วแบบงับไม่ได้เพราะว่า
อ่า อ่า
นมเรามันเยอะอะค่ะต้องปั๊มพี่มีนาก็โทรถามพี่มีนาบอกว่าให้ปั๊มออกก่อนบางส่วน
ค่ะ
อือ
อืม
เพราะเยอะไปก็ไม่ดี
ฮึ ใช่
อืม
ใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆน้ำนมแม่ถึงต้องมีค่อยๆมี
ค่อยมี
อ
จนกระทั่งบอกว่าพอืลูกโตเขาก็จะกินเยอะๆได้ใช่ไหม
ม
ค่ะ
คือปัญหาอยู่ว่าเวลาที่น้ำนมมันเยอะแล้วเต้าตึงเนี่ย
อืม ค่ะ
ลูกตัวเล็กๆเวลาจะงับไอ้ของที่มันตึงๆมันก็ยากอะค่ะพอ
อ่า อ่า
ค่ะ
งับเสร็จพอน้ำนมไหลก็ลื่นหลุดหมดเลยเขาก็ไม่รู้
ลื่น
อืม
จะทำยังไงก็ร้องไห้อย่างเดียวใช่ไหม
เหนื่อยมาก กว่าจะแก้ปัญหานี้ได้
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเอาเขามากินก่อนที่เต้าเราจะแข็งก็จะกินได้
ทีนี้มีอีกปัญหาหนึ่งค่ะหลายคนบอกเฮ้ยทำนมไม่พอแน่เลยเพราะลูกน้ำหนักไม่ขึ้นเลย
อื
เออเขาบอกว่าทานนมแม่น้ำหนัก
ม
เออทำ
ไม่ขึ้นไม่เคยได้ยิน
จริงไหมพี่
จริงเหรอคะ
อืมโอ้น้อยมากคือถ้ากินนมแม่ได้เต็มที่ตอนนี้นะคะเด็กนมแม่อวบอันฟูน่ารักหมดเลยเพราะแม่กินเยอะ
ฉันเห็นน้องแพทเนี่ย
ก็อย่างเงี้ยแต่ละคนน่ะ
ฟูแต่งตึงจะไม่รู้จะว่ายังไง
ก็พี่ก็เห็นฟูทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
แน่นมาก
ใช่แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงแรกๆที่แบบเด็กใหม่ทั้งแม่ทั้งลูกคือยังไม่เป็นการเนาะจะกินยัง
อืม
อ่า
ไม่เก่งช่วงแรกอาจจะมีน้ำหนักลด
อ่า
น้ำหนักลดในช่วงอาทิตย์แรกปกติมากเลยเนาะแล้วเขาจะค่อยๆขึ้นมาทีหลัง
อาทิตย์แรกค่ะ
อ
ฉะนั้นอย่าตกืใจที่น้ำหนักลูกลดในช่วงอาทิตย์แรกเพราะว่าถือว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ต้องทำด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก
ม ค่ะ ค่ะแล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่านมแม่เนี่ยเออเขาเรียกว่าคุณค่าจะลดลงหลัง6 เดือน
เออ
อืม
จริง
ได้ยินบ่อย
จริง
ไหมได้ยินแบบเยอะ
มากเลยอ่ะ
ๆเนาะเนาะเนาะมันเลยรู้สึกเอ๊ะจะให้กินนมแม่6
มากอ่ะ
ยังเกิดความ
เดือนหรือหลัง
เออ
ลังเลนิดนึง
จากนั้นดีไหมใช่ไหมคะจริงๆนมแม่ไม่มีเราเสื่อมคุณภาพไหมล่ะเรา
ค่ะ
expire ไหมอะเราไม่ expire ถูกไหมไม่มีใคร
ไม่จ้ะ สวยเด้งตลอด
ใช่
expire
เว
ค่ะ
นะยิ่งมีลูกยิ่งสวยกว่าเดิมยิ่งเจ๋งกว่าเดิมเพราะว่าเราจะดูแลตัวเองเพื่อลูก
ใช่
ใช่ไหมคะนั้นน้ำนมแม่เหมือนกันสุขภาพของเราเนี่ยถ้าเราดูแลปกติเนี่ยนะคะไม่ต้องพิเศษเลยเนี่ยน้ำนมเราไม่เคยเสื่อมถอยคุณภาพแต่กลับจะปรับให้เหมาะกับลูกที่เริ่มหยิบของใส่ปาก
ค่ะ อื ม อ่
ค่ะ
เนาะ
า
นั้นนมแม่หลังจาก6เดือนจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
นี่
อือฮึ
ขอเมาส์เรื่องตัวเองอีกแล้ว
อยากรู้
อืม
เมาส์เผาขน
ว่า
คุณสามี
ยังไงจ๊ะ
อยากฟังใช่ไหม
หู
อยากฟังใช่ไหม
หูผึ่ง
เรื่องมันเป็นอย่างนี้คือดิฉันเนี่ยคุยกับคุณสามีไว้
อือฮึ
เรื่องการสต็อกนมก็จะซื้อ
อืม
ตู้อะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวแล้วเพราะว่ามันเริ่มแบบเยอะแล้ว
อืมอืมอืม
เยอะ
แล้วคุณสามีก็คือ มีความคิดเห็นว่าอยากให้ลูกกินนมที่ ปั๊มมันสดๆใหม่ๆ
อืม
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 ตลอดเวลา
ไม่คือไม่อยากให้กินนมคืออยากให้มีสต็อกแค่แบบพอประมาณก็พอไม่ต้องมีเยอะ
อืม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 
แล้วก็ที่เหลือก็คือเอาแบบสดๆใหม่ๆให้ลูกกินเพราะเขาบอกว่าสดๆใหม่ๆก็มีคุณค่าอัน
ดีกว่าอย่างนี้
ดีกว่า
จริงไหมคะพี่
จริงไหมคะอ่าฮะ
จริงค่ะสนับสนุนคุณสามีเลยนะคะว่าของใหม่เนี่ยดีนะคะ
เหรอ
อ่า
อืม
ของใหม่ดียิ่งสดยิ่งใหม่ยิ่งดีมากๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ทำไมเราถึงจะเก็บเพราะว่าบางทีเราต้องไปทำงานบางทีเราก็ต้องมีสต็อกไว้บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ต้องสต็อกเป็น3ตู้4ตู้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
สาม
เดี๋ยวมัน
อืม
ตู้นั่งอยู่ตรงนี้
จะเยอะเกินไปเดี๋ยว
สามตู้สี่ตู้นี่เคืองนะคะใครก็ไม่รู้ว่าเคืองค่ะ
เคืองค่ะ
ไม่ก็แบบ
กดดันนิดนึงนะคะเห็นคุณเพื่อนบอกมาแบบสามตู้สี่ตู้อย่างเงี้ยไอเราอยากมีบ้างเอออยากจะบอกเลยไอ้นี่เมาอีกแล้ว
อืม
ทำไม
มีเรื่องความรักเยอะนะเนี่ย
เคยเอาใส่กาแฟให้สามีค่ะฉันเมาให้ก็ได้แล้วถ่ายรูปขึ้นด้วยเพราะบอกว่าเอานมแม่เอานมตัวเองชงใส่แล้วจะทำให้สามีอยู่ในโอวาท
อ๋อ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
จริงหรือเปล่า
ฉันก็แค่คิดว่ามันก็มีรสชาติคล้ายๆครีมอร่อยกว่าครีมอีกนะไม่ต้องใส่ครีมหรอกเดี๋ยวอ้วนใส่นมแม่นี่แหละ
อื ม ประมาณว่าของฉันมีดีอย่าไปเอาที่ไหนอะไรประมาณอย่างนี
เออ ก็ถามเขานะหลังจากกิ้นว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะ
กาแฟถ้วยนี้อร่อยเป็นพิเศษไหม
เขาก็แบบก็ไม่ผิดแปลกอะไรแบบเออก็อร่อยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกค่ะปานว่าทำจริงค่ะนางเอานมตัวเองจากเต้าผสมกาแฟให้สามีทานเลิศมากเพิ่มต้านอนุมูล
อ่า ค่ะ
เออ
อิสระอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่มีหลักประกันนะคะว่าจะมัดอะไรไว้ได้นะมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้อยู่ที่ฝีมือที่เหลือค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องดูอีกทีค่ะ
อ้าว อยากจะให้พี่วีระทิ้งท้ายถึงเรื่องของนมแม่ให้กำลังใจกันหน่อยเพราะว่าหลายๆคนท้อแท้มากๆเรื่องของการให้นมแม่แล้วก็ถามกันมาเยอะ
อืม อ่า ค่ะ
คือจริงๆมันเหนื่อยอะค่ะ มันเหนื่อยแล้วมันต้องเรียนรู้คือมันไม่ใช่แบบคือบางคนอาจจะปึ๊กออกมาแบบง่ายมันอัตโนมัติปอกกล้วยใส่
ได้เลยใช่
ค่ะ
ปากอะไรเงี้ยบางคนอาจจะต้องแบบใช้ความพยายามหน่อยแต่พอถึงที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนทำได้หมดค่ะแต่ต้องลงมือทำทีนี้
ค่ะ
อืม
ปัญหามันมีอยู่ว่าแล้วเราจะทำไปนานแค่ไหนนะคะจริงๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ย6เดือนแรกให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะให้กินนมแม่ไปเรื่อยๆเถอะนะคะจริงๆเขาก็แนะนำว่า2ปีหรือมากกว่าแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ปล่อยให้ค่อืยเป็นค่อยไปค่ะธรรมชาติสร้างเรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแล้วมันก็จะสร้างคุณูปการทั้งกับลูกเราตัวเราครอบครัวเราแล้วก็สังคมด้วยฉะนั้น
ค่ะ อ ม
นี่
อย่าละเลยเลยเนาะ
นะ
เนอะ
ง่ายออก
ใช่ไหมคะ
จริงเนาะค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้ที่สำคัญอย่าเครียดแล้วก็ขอความสนับสนุนจากคุณพ่อสำคัญมากแล้วก็รวมไปถึงคนรอบข้างให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะและเชื่อว่าการให้นมจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ จริงๆนะ ค่ะ ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่มีนามากๆเลยนะคะที่มา
โอ้ ขอบคุณมากๆนะค
ยินดีค่ะยิน
ร่วมรายการขอบคุณ
ะ
ดีค่ะ
ค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะของละมุนมอบให้พี่มีนาด้วยนะคะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะสำหรับแม่และเด็กที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
อืม
100% เลย
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะแน่นอนวันนี้คุยกันเรื่องนมแม่โอ้โหเรามีเมนูเด็ด
เมนู
เมนูที่นี่น่ะทำตอนให้
บำรุง
โอ
บำรุงตอนนั้น้เราชื่อว่าเมนูนมกระฉูด
อืม โอ้โห
<laughs> น่าสนใจ
โอ้โห
ฟังดูเป็นแกงเลียง
อ่าดิฉันชอบทานมากอืม
ทำไม่ยาก ใช่แล้วเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะคะ หัวปลีเนี่ยต้องเลือกที่สดหน่อยอร่อยไม่ขมต้องตามพันธุ์ด้วยนะ
อันนี้นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
พี่บุญมี
นั่นไง
ช่วงคุณแม่เข้าครัว ทำได้นะ ในช่วงคุณแม่เข้าครัววันนี้นะคะโอ้โหสวัสดีพี่ตุ๊กก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊กอย่าเพิ่งตกใจ
สวัสดีค่ะ
ตกใจแล้วสิตกใจว่าทำไมเอาไอ้นี่มาทำไมหัวปีมาทำไม
เป้ยใช่ไหมวันนี้ เราจะทำเมนูอยู่ในซีรีส์เป็นอาหารเรียกน้ำนม
อ่า ค่ะนั่นก็คือแกงเลียงหัวปีไก่ไก่ไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แกงเลียงหัวปีไก่ค่ะหลายๆคน
อ่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
เนาะเหมือนจะทำยากแต่ทำง่ายมาก
เรามี หัวปลี
ค่ะ
แล้วก็ไก่นะคะแล้วตรงนี้ก็จะมีกะปิหอมแดงแล้วก็
ค่ะ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
พริกไทย
ซึ่งเราโขลกเรียบร้อยแล้ว
ปั่นรวมกันโอเค
อ่า
แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะปิดท้ายเครื่องปรุงเป็นน้ำปลา
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือหัวปลีที่หั่นแล้ว
ค่ะ
หั่นแล้วแล้วก็
แช่น้ำมะนาว
ต้องแช่น้ำมะนาวจะได้ไม่ดำอะค่ะ
โอ
ใช่ไหม้ สูตรนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรของ
อืม
พี่เลี้ยงของคุณแบงค์
ก็คือ
แล้วก็
พี่
เป็นแม่บ้านพี่บุญ
เป็น พี่บุญมี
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 นี่น่าทานทุกวันตอนคลอดน้องแพทใหม่
ก็
อ๋อ
ๆน้ำหนักลง
ต้องกราบขอบพระคุณพี่บุญมีมากๆเลยนะคะ
น้ำนมเยอะ
บุญจะสุด
อืมอืมค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
มาดูกันเลยดีกว่า
มาดู
มาดู
มาดูกันจ้ะ
โอเค
<laughs> ว้าว
โอ้
พอเราต้มน้ำนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องแกงที่เรา
น้ำ อ่ะ
ค่ะ
ปั่นเอาไว้
เครื่องแกงในแกงเลียงก็เพิ่มน้ำนมเหมือนกันนะเพราะจะมีอย่างพริกใช่
ค่ะ
พริกไทยก็
ไหมพริก
ค่ะ
ช่วย
ไทยพริกก็ช่วย
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่อยากใส่ใบแมงลักใช่ไหมเขาบอกใบแมงลักก็ช่วยเรียกน้ำนมนะคะ
ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าไข่ไก่
พอเดือด
ไก่
เอ็กเอ็กเอ็กตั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 กอืม
โถ ลงไปอยู่ในหม้อซะแล้ว
อืม
หัวปลีเนี่ยต้องเลือกที่สดหน่อยแล้วมันจะเขาเรียกว่าอร่อยไม่ขมต้องตามพันธุ์ด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
เออบางทีมันเฝื่อนๆนะคะบางอย่างอันนี้นี่พันธุ์อะไรเอ่ย
พี่บุญมี
นั่นไงนั่นไงฉันนึกแล้ว
กล้วยนี่พันธุ์อะไรอ่ะเจ้าของสูตร
เราเนี่ยเจ้าของสูตรมา
อะไรนะ
มาแล้ว
กล้วยน้ำว้าขอบคุณจ้ะเจ๊ขอบคุณจ้ะ
เจ้าของสูตรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจ๊เจ้าของสูตรนะคะ
รายการเราจริงอยู่แล้วบอก
โอเค
อ่า
เนี่ยค่ะ
พันกล้วยน้ำว้านะคะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะน้ำปลาอย่างเดียว เอ้ยยังไม่เสร็จ
ใจเย็นใจเย็น ชีวิตน่ะปิดฝาปิดฝาปิดฝารอรอรอ
ถ้าได้พริกอีกนิดนึงนะมันใช่เป้ยเลยอ่ะ
ชิมชิม
ต้องเผ็ด
อืม
โหเดือดแล้ว
เฮ้ยระวังค่ะระวัง
แล้วก็ใส่นี้เลยนะคะปิดท้ายด้วยนี้เพื่อความหอม
หอม
ได้เล
โอเค
ยโห
เย้
แกงเลียงหัวปลีไก่
ไก่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าบางคนจะใส่ฟักทองก็ได้
ค่ะ
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานนะคะ
ค่ะหรือจะเปลี่ยนไก่จากกุ้งก็ได
เปลี่ยนกุ้งเปลี่ยน
ก็ได้เหมือน้กัน
เออ
ไก่จาก
เป็นกุ้ง
เป็นกุ้งเป็น
เปลี่ยน
เออ
ปลา
เปลี่ยนไก่จากกุ้ง
รู้ เอาเถอะ
โอเคโอเค
คือเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆในเครื่องแกงในหัวปลีที่เราใส่ไปเนี่ย เรียกน้ำนมสุดยอด
ใช่เรียกน้ำนมค่ะ
นะคะเอาละวันนี้เรียบร้อยแล้ว
งั้น ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆที่เคยนะ
ขอบคุณพี่
ค่ะ
คะประจำเราในช่วงนี้ก็เรียบร้อยเอาไปลองทำดูอาจจะไม่ได้แบบเป็นแกงเลียงเขาเรียกว่า
ตุ้มมากค่ะ ค่ะ
original หน้าตาแบบเหมือนในร้านอาหารแต่ว่าสูตรนี้เรียกน้ำนม
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ถูกต้องและเดี๋ยวช่วงคุณแม่ขอแนะเราไปดูเคล็ดลับการ เรียกน้ำนมว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะคะเผื่อจะแจมลงไปในแกงนี้ได้อีกไปดูกันเลยค่ะ
จู้
เคล็ดลับดีๆกับพิชชี่ ลูกน้อยวัยเพิ่งเริ่มทานอาหารเสริมจะทานน้อยมากๆประมาณ 2-3 ช้อนชาเท่านั้นวันนี้พิชชี่มีเคล็ดลับในการทำอาหารเสริมและเก็บไว้ในช่องแช่แข็งเพื่อให้คุณแม่นั้นประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารให้ลูกน้อย แบ่งอาหารเสริมที่ทำเสร็จแล้วเป็นช่องๆในที่เก็บอาหารเสริม และอุณหภูมิในช่องแช่แข็งควรต่ำกว่า -18 องศาเซลเซียส หลังจากอาหารเสริมแข็งตัวดีแล้วซึ่งใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงให้นำมาใส่ภาชนะหรือถุงสะอาดแบ่งเตรียมไว้ได้เป็นมื้อๆนี่คือเคล็ดลับดีๆกับพิชชี่ ช่วง คุณแม่ขอแนะ กลับมาในช่วงคุณแม่ขอแนะหลังจากที่เราได้ดูเมนูลดในการเรียกน้ำนมไปแล้ว
อืม อ่า
มาดูเรื่องของเขาเรียกว่าการเรียกน้ำนมแบบธรรมชาติโดยใช้
อ่า อาหาร
อาหารเนาะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมก็หลายๆคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมีอาหารอะไรที่ทานแล้วเรียกน้ำนมบ้าง
ใช่ครับ อืม
มีอะไรบ้างเป้ย
จริงๆที่หลักๆนะฉันกินขิง
ขิงใช่ไหม
ใช่
น้ำขิงขิงสดขิงต้มอะไรอย่างนี้เพ่ราะว่าขิงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสามารถส่งผ่านทางน้ำนมแล้วก็ช่วยทำให้ลูกเนี่ยไม่เขาเรียกว่า
ใช่ ใช ค่ะ
ไม่ท้องอืดอะเลยได้สะดวกแต่กินมากไปก็ไม่ดีนะบางคนกินมากไปก็
ไม่ ไม่ได้อืม
ลูกก็ปวดท้องเอาแต่พอดีพอดีนะคะถ้าน้ำขิงทำได้ต้มเองจะแบบเลิศสุด
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ ไก่ผัดขิง
เอออร่อยเนาะ
happy มาก
เมื่อก่อนไม่เคยกินขิงเลยนะคะเดี๋ยวนี้ทานบ่อยมากเพราะว่าตอนช่วงเรียกน้ำนมอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีเมนูอื่นอีกอย่างใบกระเพราค่ะใบกระเพรา
อ่ะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะช่วยเรื่องของเรียกน้ำนมเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอาหารที่หาทานง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็เมนูก็อย่างเช่นผัดกะเพรา
ง่ายๆมากอ่ะอืมค่ะ
แกงเลียงใบกะเพราอะไรอย่างนี้เราเคยทำครัวซองกะเพราไก่ด้วยนะที่ออกรายการเรามาแล้วอ่ะใช่
อ๋อใช่อ๋อใช
อร่อยฟิวชั่นด้วย
่ ใช่ค่ะ
อย่างอื่นก็จะมีอีก
กุยช่าย
อ๋อ
อืมกุยช่ายก็มีประโยชน์เรื่องแคลเซียมเหล็กคาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยขับน้ำนมเหมือนกันแก้ท้องอืดนะคะนิยมกินกับผักผัดไทย
กุ้ยช่าย ทานกับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกนะคะก็จะมีอย่างหัวปลีอันนี้โอ้โหเป็นแบบ ตอนนั้นเชื่อไหมไม่เคยกินหัวปลีเลยอะแต่พอหัวปลีเนี่ยเอาไปแกงเลียงอย่างที่เราทำให้ดูเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อร่อยมากแล้วก็จะน้ำมันจะสีขาวๆ
ฉันเคยเห็นแบบบางร้านเขาเอาหัวปลีเนี่ยมาแทนเส้นผัดไทย
อ๋อเหรอ
อืมอร่อย
เลิศเนาะ
อร่อยจริงๆแล้วไม่อ้วนด้วยอืม
อ่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยเรื่องของการเรียกน้ำนมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าไม่มีอะไรจะดีที่สุดเท่ากับ1ดื่มน้ำเยอะๆไม่เครียด
ค่ะ ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆหมั่นปั๊มบ่อยๆก็สำคัญปั๊มบ่อยๆทุก 2 ชั่วโมงใช่ค่ะ
ใช่ให้ลูกดูดกระตุ้นปั๊มบ่อยๆ ใช่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการเรียกน้ำนมที่มีประสิทธิภาพที่สำคัญอย่าลืมนะอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด
ค่ะ ใช่
ยิ่งเครียดเนี่ยน้ำนมก็จะยิ่งไม่ออก
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงคุณแม่ขอแนะและรายการ
เนี่ย
Gossip Moms วันนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
มีอะไรบ้าง
ใช่เราก็ต้องติดตามกันนะคะแต่ที่แน่ๆวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำสวยๆละพาร์ทบาร์แอนด์รีสอร์ทชั้น32โรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็อาทิตย์หน้าจะมีอะไรบ้างติดตามชมค่ะ
ใช่แล้ว ติดตามกันได้วันนี้เราจะคนลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือความจริงอ่ะพอลูกฟันขึ้นพาไปหาหมอฟันได้เลย เด็กเล็กสุดที่เริ่มพบฟันผุเนี่ย9 เดือนนะ
บาย